วันนี้เล่นอะไรดี Block Party แล้วกันง่ายดี จอยไป เล่นสักเกมแล้วกันเดี๋ยวไปเล่น Overwatch ต่อ มาเพื่อน เดี๋ยวเปิด map ก่อนโอเค มาอะไรเพื่อนอยากได้สีอะไรกูจะยืนบล็อกสีนั้นเลยเพื่อน วิ่งวนหาสีไป สีน้ำตาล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  นี่ดีกว่า เฮ้ยไม่มีใครตายได้ยังไงวะ มาเพื่อนมาสีต่อไปสีต่อไปกูรออยู่กูรออยู่มาสีชมพูได้เลยเพื่อนจัดไป แม่มันไง มีคนตายไปแล้ว1 2เรียบร้อย ไอสัตว์ภาคมันชิบหายเลยเกมไม่เล่นแค่นี้ไอ้เหี้ย เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอู้ อันนี้คืออะไรนะมาเจนต้า โอเค เกือบหามาเจนต้าไม่เจอ มาเลยเพื่อนสีอะไรต่อไปสีอะไรสีอะไรสีส้มสีส้มสีส้มเอ้าทำไมต้องมายืนบล็อกเดียวกูด้วยวันนี้ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตายไปอีก3ไออีก1เนี่ยว่ะขอโทษ เฮ้ยสีม่วงสีม่วงสีม่วง เอาสวัสดีครับสวัสดีครับอนิเมะซ่าซ่าเอ็กครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ตกไปอีก1คนเหลือ8คนครับผม ไอ้สีแดงอืดโอ้โหบังเอิญเจอ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ Tuesday <laughs> ตั้งชื่อได้แบบ Tuesday โอเคมาสีต่อไปสีเขาเรียกอันนี้สีอะไรวะอ๋อ มันคือสีอะไรวะ C Y A C Y A N อ่านว่า Cry Cry เหรอไม่รู้อะ ตกไปอีก3ครับตอนนี้เหลือ4คนเฮ้ยสีเทาสีเทาสีเทาใช่ปะ light gray โอเคครับสีเทา โอเคเหลืออีก4คนโอ้โห แข็งนะพวกมึงนี่แข็งจริงๆเนาะ ไปสีน้ำตาลสีน้ำตาลสีน้ำตาล ล่วงไปอีก1เหลือ3คนเหลือนู่นแล้วก็นู่นแล้วก็ผม3คนนะครับผม โอเค มาเลยเพื่อน สีน้ำเงิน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 โอเคสีน้ำเงินอยู่นี่น่ะ โอ้ยทำไมบล็อกมันแต่ละบล็อกมันเริ่มห่างกันมากเลยตอนเนี้ย โอเค เฮ้ยไม่ตกจริงเหรอ ตกเถอะไม่ตกจริงเหรอ สีเขียวโอ้ยตรงนี้พอดีเลยวะเพื่อนโชคดีว่ะเอ้ยตกไปอีก1 1-1แล้วครับ one v one one v one ต้องแชมป์แล้วเกมเนี้ยต้องแชมป์แล้ว นี่เอ้ยนี่จุดนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดได้ยังไงเอ้ย one v one one v one one v one ตอนนี้ one v one สีเหลือง วิ่งอยู่วิ่งอยู่เรียบร้อยโอ้โห Nanutor number one win เว้ย GG GG ฮู้บล็อกปาร์ตี้ เย่โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ